เอเวอเรสต์จัดใหญ่จัดเต็มในสุราษฎร์ธานีสวนเยอะ ตรวจงานในสวนด้วย สวัสดีครับ นี่เรามาดูเอเวอเรสต์จัดใหญ่จัดเต็ม อีกหนึ่งคัน คันนี้ เป็น Everest Wildtrak เราทำการยกหน้าไป 1 นิ้วมี ตัวช่วงล่างก็จะเป็น OEM 2.5 นี่ OEM 2.5 หน้าหลังเลยจาก Profender ตัวล้อเป็น Fuel Frame สีพิเศษเบรกเป็น Brembo CTSV นี้ล้อเป็นขอบ 20 ยางเป็น BFKO2 275 55 20 หลังก็ นี่ ชุดเบรกพร้อมล้อ ท่อไอเสีย นี่ HKH ทางนี้เน้นลูกค้าเอาใช้ ตรวจงานในสวนด้วยสุราษฎร์ธานีสวนเยอะทางหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นทรงแรปเตอร์ ให้ดูเต็มๆคันนี้ สวย clean clean นะครับคันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ อยากเซ็ตรถแนวไหนอะไรยังไง จะโหลดจะยกบอกมาเลยครับ จัดให้ได้หมดครับผม
1, 2, 3 into the four. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the. It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like that and it's like.